บ้านใครที่มีต้นไม้เยอะๆ ลองมาเอามาปรับดูนะคะว่าเราจะเอาใบไม้มาทำประโยชน์อะไรให้ได้มากที่สุด เราก็จะทำกระทงนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ทำกระทงก็ทำเป็นจัดพานก็ได้ค่ะ เป็นใบโฮย่าหัวใจนะคะ ใบโฮย่าหัวใจบ้านป้าอ้อยเนี่ยมีเยอะมาก ปล่อยมันไว้แล้วมันก็ทนไม่ตายง่ายๆด้วย แล้วรูปเขาก็จะเป็นหัวใจสวยงามค่ะ ส่วนใบที่เป็นสีชมพูสีแดงเนี่ยจะเป็นหมากผู้หมากเมียนะคะ สีของเขาก็จะมีในตัวเลย เราก็เอามาพัดไว้เป็นรูปพัด สีเหลืองเขียวนั่นก็คือใบเตยด่างนะคะ พับเป็นรูปกลวยค่ะ อุปกรณ์ที่จะเตรียมมาก็คือมีกรรไกร มีแม็ก มีตะปู เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เราก็ตัดจะเป็นโฟมหรือเป็นหยวกกล้วยก็ได้นะคะ แล้วก็หุ้มด้วยใบตอง เสร็จแล้วก็เอาใบของโฮย่าที่เราล้างและเช็ดให้แห้งไว้เนี่ย เอาหมุดมาปักลงซ้อนกันนิดหน่อย ชั้นแรกเนี่ยเราจะเอาใบใหญ่ขึ้นมาหน่อย เพราะเราแยกไว้นะคะ มันจะมี2ขนาดก็คือใบใหญ่จะอยู่ชั้นล่าง แล้วก็ใบชั้น2เนี่ยก็จะให้เล็กลงมาหน่อยหนึ่ง ก็ปักลงไปรอบๆเลยค่ะเราสามารถเอามาปรับแต่งได้นะคะ ถ้าเราไม่ทำกระทงเราก็เอาอันนี้ใส่พานแล้วก็บูชาพระพุทธที่บ้านเราก็ได้ค่ะ จะอยู่ได้นานเลย ท่านผู้ชมก็ลองฝึกทำดูนะคะ เอาใบไม้กิ่งไม้ที่บ้านเรานี่แหละเอามาทำประโยชน์พอเริ่มชั้นที่2ก็เหมือนเดิมเลย ใบมันจะเล็กกว่านิดหน่อย เราก็เสียบลงไปวางตรงวางกลางของชั้นแรกเลยนะคะ แล้วก็วางครึ่งใบของโฮย่า ต่ำลงมาครึ่งใบให้มันดูสวยงามนะคะ ปักหมุดซ้อนกันมาเหมือนกับชั้นแรกเลยค่ะ จนเสร็จสิ้นแล้ว ชั้นที่2แล้วเราก็มาเอาเตยด่างที่เราทำเป็นรูปกลวยไว้เนี่ย ทำเอาคว่ำลงไปเลยนะคะ ก็ติดเหมือนเดิม เราก็จะทำทัก2ชั้นนะคะ ใบเตยด่างเนี่ย ชั้นต่อไปก็จะเป็นใบหมากผู้หมากเมียที่เราพับไว้เป็นรูปพัด ก็เอามาเสียบไว้ตรงกลางเลยนะคะ รอบๆเหมือนกัน จะทำชั้นเดียวหรือ2ชั้นก็ได้ตามความเหมาะสมเลย ใบเตยด่างเนี่ยเราเห็นว่ามันน้อยไปชั้นเดียวเราก็จะมาเพิ่มนะคะ ก็คือ ทำเป็น2ชั้น เนี่ยการทำกลวยก็ไม่ยากเลยแค่พับเป็นกลวยแล้วก็ เอากรรไกรตัดแล้วก็เอาติดแม็กแล้วก็เสียบลงไปเลยค่ะ สับหว่างกับชั้นแรก ทำเพิ่มไปจนครบรอบ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปหาดอกไม้มาเพิ่ม ก็คือจะเอาดอกพุทธพิชยานะคะ มาปักตรง เตยด่าง แล้วก็เอาชวนชมมาปักตรงกลาง แล้วก็ถ้ามีน้ำมันมะกอกก็ใช้น้ำมันมะกอกนะคะ ทารอบๆของใบโฮย่าหัวใจเนี่ยจะเป็นแบบเงาสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าใบไม้ดอกไม้บ้านเราเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลย สุดท้ายนี้ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ